Airbus Lifecycle Services Centre ร่วมกับ Airbus China และ Hengrui Corporation เปิดตัวโครงการรีไซเคิลเครื่องบินที่นครเฉิงตู มณฑลเสฉวน โดยเริ่มแยกชิ้นส่วนเครื่องบิน A330-200 ที่ปลดประจำการแล้ว
我们后续可能会给飞机分为不同的区域，然后我们的拆解工作人员会
วิศวกรของ ALSC อธิบายว่า ทีมงานจะแยกชิ้นส่วนเครื่องบินตามโซนต่างๆ
依据不同的区域拆解不同区域的飞机的部件，
คาดว่าการแยกชิ้นส่วนห้องโดยสารและห้องนักบินจะใช้เวลาประมาณ 2 เดือน
客舱、驾驶舱整个的部件拆除工作应该会在的去装饰化和飞机的切割。
จากนั้นจึงจะเข้าสู่ขั้นตอนการตัดเครื่องบิน โดยทั่วไปชิ้นส่วนเครื่องบิน 60-70% จะถูกนำกลับมาใช้ใหม่
的目标是实现90% 左右的回收利用率。
ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจของ ALSC กล่าวว่า
宽体机相对来说比窄体机的回收难度更大一些，因为它机身含有很多复合材料是很难被再次回收利用的。
สำหรับเครื่องบิน A330-200 ลำนี้เป้าหมายคือการรีไซเคิลชิ้นส่วนเครื่องบินให้ได้ 90%
因为有独特的一个技术，所以我们可以把这个碳纤维素的材料呢进行分解，
ผู้อำนวยการ Hengrui Corporation ผู้เชี่ยวชาญนวัตกรรมวัสดุคอมโพสิตระบุว่า
然后再把碳纤维拿开后再进行一个再利用。预估这样的回。
นักวิจัยจีนพัฒนานวัตกรรม ในการสลายและนำวัสดุคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์กลับมาใช้ใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งคาดว่าน่าจะได้วัสดุนำกลับมาใช้ใหม่ได้ถึง 90-95%